เอาละทุกคนก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Blawl stars เช่นเคยนะ แล้วก็สำหรับใน part นี้นะครับ พี่จะมาเปิดกล่อง หนึ่งร้อย กล่องในเกม Blawl stars กันนะครับ เย่รอบที่เท่าไหร่แล้วนะ part นี้นะครับ น่าจะเป็น part ที่หกนะครับ ก็คือเปิดกล่อง หกร้อย กล่องนั่นเองนะครับ มา ก็สำหรับหกเอ้ยหกร้อยหรือห้าร้อยนะ น่าจะหกร้อยนะ โอเคครับ ก็สำหรับในครั้งนี้นะ พี่จะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ตัวละครที่พี่อยากจะได้นะ จะเป็น คือแบบ อันนี้พี่ยังไม่พูดตัวละครที่พี่อยากได้นะ พี่ขอพูดตัวละครที่เข้ามาใหม่ก่อนนะ นั่นก็คือแจเน็ตนั่นเองนะครับ เป็นตัวละครที่ขี้โกงนะ สามารถบินได้ด้วยนะ ตอนใช้ท่าไม้ตายนะครับ แต่ว่า พี่พูดก่อนนะครับ แต่ว่ามันตีต้องรอระยะการยิงด้วยครับ มันเลยเสียเปรียบตัวที่ต้องแบบตีไกลๆอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะคือบอนนี่น้องสาวของแจเน็ตนะ สามารถออกมาจากปืนใหญ่ได้ด้วยนะ นี่คือความขี้โกงของเขานะ แต่ว่าเลือดเขาจะลดตอนออกมาจาก เอ่อ ปืนใหญ่นะครับ เลือดจะลดแต่เลือดเลือดปืนใหญ่อะประมาณ เจ็ดพันสองร้อย ประมาณ สี่พันแปดร้อย อ่ะ พี่ พี่พูดผิด ส่วนพอออกมาเลือดจะเหลือประมาณสัก สามพัน นิดๆนะครับ จะเหลือแค่นั้น แต่ damage จะแรงกว่าปืนใหญ่นะ เคลื่อนที่เร็วกว่าด้วยนะครับ เอาละครับ ถ้างั้นพี่จะไม่พูดพร่ำทำเพลงอีกแล้วนะ มา พี่จะบอกตัวละครที่พี่อยากจะได้นะครับ ตัวแรกนะฮะ เม็กครับ เหมือนเดิมนะครับ อ่า ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าทำไมพี่อยากได้เม็กนะ อันนี้พี่ขอพูดเลยนะ เพราะเม็กมันแปลงร่างได้ ขี้โกงนะครับ ฮิวเลือดตอนแปลงร่าง ตอนแปลงร่างตีระยะใกล้ระยะไกลได้แรงนะ พี่พูดเลยนะ โคตรขี้โกงนะครับ แล้วสำหรับใครนะ ที่อยากเล่นเกม Blawl stars นะครับ ก็มาเล่นกันได้นะครับ โหลดได้เลยนะ พิมพ์ไปว่า B L A W L นะ แล้วก็ S T A R S นะครับ แล้ว Blawl stars มันก็จะขึ้นนะ แต่ว่าเขาก็ไม่ยอมเป็นสปอนเซอร์ช่องพี่สักทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ มาสำหรับใน part นี้ครับ ตัวแรกที่พี่อยากได้คือเม็ก ตัวที่สองคือแซนดี้ครับ เป็นตัวละครที่ damage แรงนะ แล้วก็ตีระยะใกล้ได้แรงนะครับ ตัวที่สามนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ legendary แต่อย่างใดนะ มันคือแจเน็ตนั่นเองนะ เป็นตัวที่พี่อยากได้ แต่ว่าถ้านอกจากแจเน็ตก็มีบอนนี่นะ แต่ว่าอยากได้เป็นรองนะ รองของแจเน็ต แต่ว่ารอบนี้พี่ว่าพี่น่าจะได้บอนนี่เพราะบอนนี่เป็นตัวละครที่ออกง่าย แต่ถ้าเป็นไม่ได้พี่ขอตัวละครสองตัวนะ ในคลิปนี้นะ ถ้าได้นะ พี่จะดีใจมากนะครับ โอเคครับ มา ทุกคนจะสงสัยว่าพี่มันหกสิบกล่องไม่ใช่พี่โกหกผมหรือเปล่าครับไม่ครับพี่ไม่ได้โกหกแต่อย่างใดนะ หกสิบกล่องใช่ไหมครับฤดูกาลก่อนหน้านี้คือสี่สิบกล่องนั่นเองนะก็เลยกลายเป็น หนึ่งร้อยกล่องนะครับแล้วในรอบนี้พี่จะเปิดกล่อง Blawl ก่อนนะครับนี่เลยนะกล่อง Blawl นะครับเหมือนเดิมในเวลาเปิดนะเปิดกล่องแห่งความเกลือนะครับ ที่พี่อุตส่าห์สั่งสมมาตลอดกาลนะกล่องแห่งความเกลือนะ มา มาดูกันว่ากล่องนี้นะจะเซอร์ไพรส์พี่ด้วยอะไรนะพี่ขอบอกเลยนะกล่อง Blawl นะมีโอกาส drop legendary ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง มั้ง ถ้าพี่จำไม่ผิดนะอันนี้พี่เดานะเพราะว่ากล่องพวกกล่องใหญ่กล่องยักษ์อะไรเงี้ยมัน ศูนย์จุดกันหมดเลยนะพี่ก็เลยคิดว่ากล่อง Blawl มันน่าจะน้อยแบบสุดๆนะครับ แต่ว่ากล่อง Blawl นี่ครับมันจะเซอร์ไพรส์ประมาณนี้แล้วมันจะออกมาประมาณนี้เลยครับแบบว่ามีตัวละครออกมาประมาณนี้นะ ขอคือถ้าได้ในในกล่อง Blawl นะคือพี่แบบจะอึ้งอ่ะสุดๆนะ ทุกคนไม่ต้องถามว่าเพราะอะไรครับเพราะกล่อง Blawl เป็นกล่องที่เกลือที่สุดในเกมนี้นะสุดยอดตบมือ สุดยอดนะสุดยอด โอเคเออรอบนี้พี่ลืมตัวที่พี่จะปั้นไปเลยอ่ะพี่ปั้นตัวอะไรดีครับ อืม เข้าสู่ช่วงคิดหนักนะ เลือกตัวอะไรดีอืม อืม จากการคำนวณประมาณร้อยกว่ารอบแล้วเนี่ยนะ โอเคไป มาครับรอบนี้นะพี่จะปั้น อีฟ นะครับ พี่จะได้ทำให้ อีฟ พี่กลายเป็นตัวละครที่ขี้โกงสักทีหนึ่งนะมา โอเคครับ เปิดกล่อง Blawl เลยนะมา เปิดรัวๆครับ มาดูกันว่ามันจะเซอร์ไพรส์อะไรพี่นะครับหนึ่งร้อยกล่องอันนี้พี่จะไม่มีการตัดแต่อย่างใดนะเพราะว่า คือถ้าสมมุติอะพี่ตัดแล้วไปตัดแต่ตอนที่ได้อะไรเงี้ยโอกาสออกมันน้อยครับแล้วคือมันก็จะไปแบบคลิปมันก็จะสั้นไปนะเพราะฉะนั้นนะ พี่จะ ไม่ตัดแต่อย่างใดนะครับ มาฮะต่อเลยครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะต่อครับต่อเปิดกันยาวๆนะตอนนี้ถึงถนนที่ห้าสิบสี่แล้วนะกล่อง Blawl ใกล้จะหมดแล้วนะ แต่ว่ารอบนี้ครับพี่จะลัดคิวนะครับปกติกล่อง Blawl กล่องใหญ่แล้วก็กล่องยักษ์ใช่ไหมครับ แต่ว่ารอบนี้ครับ พี่จะลัดคิวนะ นั่นก็คือตอนนี้กล่อง Blawl หมดแล้วนะนั่นก็คือครับพี่จะเปิดจากขวาสุดไปซ้ายสุดนะครับก็คือจะไม่ไม่เรียงกล่องใหญ่กล่องยักษ์หรืออะไรเลยนะมาครับ ขวาสุดไปซ้ายสุดนะขวาสุดก็คือกล่องใหญ่นั่นเองนะครับมา เปิดกันเลยนะ อ่ากี่กล่องนะ เก้ากล่องนะครับ นี่ก็แค่การเริ่มต้นคลิปนะครับ สามสิบสี่นะ ทุกคนอาจจะคิดว่าเออพี่แล้วถ้าเปิดกล่องยักษ์แล้วมันได้อันนี้ มันหมายความว่าอะไรครับ มันหมายความว่าเกลือครับ ถ้าเปิดกล่องใหญ่แล้วได้อันนี้ หมายความว่าเกลือนะ ทุกคนไม่ต้องสงสัยเลยครับ มันจะแปลว่าเกลือแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ โอเคครับ เฮ้ย ได้กิฟหนึ่งร้อยเลยเหรอ สุดยอด สุดยอด แต่พี่อยากได้อีกตัวหนึ่งมากกว่า อยากได้อีฟอะ โอกาสให้หนึ่งร้อยมันออกยากครับ เฮ้ย เฮ้ย ตัวละคร สุดยอด บอนนี่ แต่พี่ไม่ค่อยดีใจมากที่สุดนะ เพราะว่ารอบนี้ทุกคนดูนะ บอนนี่เป็นตัวละครระดับ epic ใช่ไหม มันออกตั้งแต่เริ่มนะครับ ตัวที่พี่แบบจะโฮที่สุดเลยนะครับ คือเมคครับ แต่ตอนนี้พี่โฮไม่ได้ มันดึกแล้ว เดี๋ยวโดนด่านะ มันดึกแล้วครับ เดี๋ยวโดนชาวบ้านชาวช่องเขาด่านะ ได้บอนนี่มาแล้ว เฮ้ย ขอ ขอโชว์โชคหน่อยนะ โชว์โชคครับ โชคลาภครับ บอนนี่นะ นี่เลยนะ พี่ขอโชว์โชคหน่อยนะ เย้ พี่ได้บอนนี่มาแล้วนะครับ มา สุดยอดนะ โอเคครับ ตัวต่อไปนะครับ ที่พี่จะได้ ทุกคนคิดว่าตัวอะไรครับ พี่ว่าพี่จะได้อีกหนึ่งตัวนะ ถ้าให้พี่เดา เพราะว่าโอกาสออกมันมีหนึ่งตัว พี่ขอยังไงก็ได้นะ ที่ไม่ใช่ตัวที่พี่ไม่ได้พูดไปตอนต้นคลิป ไม่ใช่เม็ก ไม่ใช่แซนดี้ แล้วก็ไม่ใช่แกเน็ต พี่ขอแค่สามตัวนี้นะครับ เอาตัวอะไรก็ได้ออกมานะ มา เราจะไปต่อกันนะ พี่บอกแล้วโชคมันเสริมดวงอะอันนี้ เฮ้ย แป๊บนึงนะ แล้วเมื่อกี้ น้องของเจเน็ตชื่ออะไรนะ อ่า บอนนี่ครับ บอนนี่เขาออกตั้งแต่ต้นคลิป แล้วก็ออกอย่างแรกเลยนะ ไม่ได้ออกแกดเจิต อุปกรณ์เสริมหรือว่าพลังดวงดาวแต่อย่างใดนะ มันออกบอนนี่ก่อนเลยนะ โอเคครับ รอบนี้นะ ลัดคิวนะครับ พลังแห่งการลัดคิวจะทำให้ทุกคนชนะนะครับ อย่าเชื่อพี่มากนะ โอเคครับ พี่ได้อุปกรณ์เสริมของแจ็คกี้นะ เป็นอุปกรณ์เสริมสร้าง เป็นชุดอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ อันนี้เมื่อหิน อ่าแบบ เมื่อสมมุติเชนลียิงหินแตก อ่า แจ็คกี้นะจะสามารถสร้างที่กั้นได้เลยนะ เหมือน เหมือนคลิปอัด story อี พี สองที่พี่อัดไปนะครับ ด้วยความยากลำบากนะครับ ฝากทุกคนไปดูด้วยนะ คลิปอัด story นะครับ เพราะว่าพี่ทำกับเพื่อนอย่าง ทำกับเพื่อนพี่นะ อย่างตั้งใจมากนะครับ โอเคครับ เลิกบ่นนะ มา ตอนนี้นะ โบนัสกล่องใหญ่ไม่เหลือแล้วนะ ตอนนี้เหลือแค่กล่องยักษ์เท่านั้นนะครับ กล่องยักษ์ มาดูครับว่ากล่องยักษ์กล่องแรกจะเกลือหรือไม่นะครับ ออก ไม่เกลือครับ ถ้าได้หกชิ้นนะจะไม่เกลือครับ นี่ครับไม่เกลือนะ มาดูกันว่าจะออกอะไรครับ ตัวละครตัวละคร ได้อุปกรณ์เสริมของอีฟนะไข่ที่รักของแม่นะคือเมื่ออีฟจะท่าไม้ตายแล้วกด skill นี้นะพอไข่ฟักออกมา ตัวอ่าพวกลูกสมุนนะจะวิ่งกลับมาหาผู้ เอ่อแบบทีมของเรานะแล้วก็จะเข้าไปทีมเข้าไปตัวทีมของเรานะแล้วก็จะหิวเลือดด้วยนะครับ แต่ skill นี้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ มันใช้ยากนะ มาครับ ต่อไปนะกองใหญ่ครับมาเปิดนะ เกลือครับ ไม่เหลือนะ ไม่เหลือชิ้นดีครับมีแต่เกลือนะ มากองยักษ์ครับ สามชิ้นเกลือครับ รู้ไหมทำไมครับ นี่ครับ เกลือเน้นๆนะ มีแต่เกลือนะ <coughs> ผมเบื่อเกลือแล้วนะ พอแล้วนะ มาครับ เดี๋ยวพี่จะเอาให้อีฟก่อนนะครับ มา เอาให้อีฟนะครับ พี่ต้องการให้อีฟพี่ถึงแปดร้อยเก้าสิบเศษข้างล่างนะครับ มันอีฟจะสามารถอัพอีกอีกขั้นหนึ่งได้เนาะ อ่าตอนนี้ เงินนะครับยังมีมีถึงแล้วเนาะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่ขอไล่เช็คก่อนนะว่าตัวไหนสามารถอัพเป็นเลเวลเก้าได้ นี่ครับคานครับ สามารถอัพเป็นเลเวลเก้าได้นะ แต่ขาดเงินนะครับ ช่วงนี้พี่ขาดแคลนเงินสุดๆนะครับ มา ถ้างั้นเราจะไปต่อจากทางขวาเช่นเดิมนะครับ มา โอเคครับ เปิดกล่องใหญ่ฮะ รอบนี้นะ พี่เสริมดวงโดยการที่พี่เปิดจากขวาไปซ้ายนะ รอบนี้เกลือครับ เกลือไม่เหลือนะ มา ต่อไปนะกล่องใหญ่นะ เปิดครับ โล่งนะ เกลือ กล่องใหญ่ต่อนะ อ๋อก็ค่อนข้างเกลือนะ มา เอาให้อีฟนะ ต่อไปครับกล่องยักษ์ เกลือครับ เกลืออีกแล้ว เลิกเกลือเถอะครับ ผมขอละ ผมไม่อยากเกลืออีกแล้ว โอเคครับ เปิดต่อนะ ไปต่อกันยาวๆนะ กล่องยักษ์กล่องที่เท่าไหร่แล้วนะ เกลืออีกแล้วนะ เกลือสุดๆนะ เสริมดวงเกลือให้ตัวเองนะครับ นี่นะครับ คือสิ่งที่พี่ไม่อยากท้าทาย เฮ้ย หนึ่งอย่าง หนึ่งชิ้น เฮ้ย เฮ้ย ตัวละคร ตัวละคร เออ ได้อุปกรณ์เสริมโล่พลังงานของเซิร์กนะครับ อ่า เป็นพอเซิร์กกดใช้ skill นี้แล้วนะ แล้วสมมุติเซิร์กยิงจนพลังการยิงหมดแล้วนะ พอโดนโจมตีหนึ่งครั้งนะ จะดูดซับความเสียหาย แปดสิบ ก็คือแบบสมมุติโดน หนึ่งพัน อะไรเงี้ย ก็จะ อ่ะ สมมุติโดน หนึ่งร้อย เหลือ ยี่สิบ นะครับ ประมาณนั้น ประมาณนั้นเลยนะ ก็เป็น skill ที่ดีครับ พี่ว่าใช้ได้เนาะ แล้วพลังทุกอย่างที่ยิงไปนะ ก็จะกลับมานะครับ พี่ว่าเป็น skill ที่พี่ค่อนข้าง ปลื้มกับมันนะครับมา ตอนนี้ครับพี่สามารถอัพคาวได้แล้วนะครับ คาวขึ้นเลเวลเก้านะปลดพลังดวงดาวนะครับ มา ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ขอเช็คทุกตัวก่อนนะครับว่า สามารถอัพได้แล้วหรือเปล่านะครับถ้าอัพได้แล้วเศษนะจะต้องเป็นแปดร้อยเก้าสิบตอนถึงเลเวลเจ็ดนะครับถึงจะอัพไปต่อได้แล้วเงินต้องมีประมาณ สองพัน บาทนะครับ อันนี้พี่จะขอแนะนำสำหรับคนที่อยากจะปั้นตัวละครบางตัวให้ขึ้นโดยเสียเงินน้อยที่สุดนะครับพี่เน้นย้ำนะน้อยที่สุดนะแต่สำหรับคนเติมนะเขาคงไม่ไม่เน้นมั้งนะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราถึงกล่องใหญ่นะมา โอเคครับมารอบนี้นะเราถึงกล่องยักษ์นะครับตรงอีโมจิเยี่ยมพอดีนะมาดูกันว่ามันจะเยี่ยมอย่างที่อีโมจิพูดว่าอย่างนั้นไหมนะ มันไม่เยี่ยมเลยนะคุณอีโมจิมันเกลือครับมันเกลือนะ ต่อไปนะ อีโมกล่องยักษ์นี่นะเป็นกล่องยักษ์เหรียญนะครับมาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะครับมา เกลือไหมไม่เกลือครับ เฮ้ยทุกคนทุกคนเห็นอะไรไหมเมื่อกี้พี่กดปุ๊บมันขึ้นเลยนะ สองชิ้นนะสองชิ้นถ้าพี่ได้ตัวละครตอนสองนะครับแปลว่าอีกอันหนึ่งพี่ก็ได้นะตัวละครตัวละคร ได้พลังดวงดาวนะพิษร้ายแรงของบาลีนะครับเมื่อโจมตีจะเพิ่มความเสียหายสองร้อยต่อวินาทีนะครับ มาครับรอบต่อไปนะอีกหนึ่งชิ้นตัวละคร อ๋อได้พลังดวงดาวหมวกนิรภัยนะของแจ็คกี้จะเพิ่มถ้าแจ็คกี้ใช้พลังดวงดาวนี้นะครับแจ็คกี้จะเพิ่มพลังป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมา สำหรับในรอบนี้นะให้พี่พูดเลยนะไม่เกลือครับเพราะว่าทุกคนลองดูนะ อ่าเงินสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบสามใช่ไหมแล้วพลังดวงดาวอีกสองตัวนะครับสองตัวพลังดวงดาวสองตัวนี้คือ สี่พัน บาทนะครับ ทุกคนอย่าฟังผิดไปนะ สี่พัน เลยนะครับ โอเคครับก็ค่อนข้างไม่เกลือนะครับแต่พี่ไม่ได้ใช้อะสิ โอเคครับมา รอบนี้นะครับอยู่ตรงค่าพลังมาดูกันจะได้ค่าพลังไหมนะ ได้ค่าพลังครับแต่ไม่ได้ค่าพลังของตัวที่พี่ต้องการนะครับมา โอเคครับต่อครับอีโมจิปรบมืออีกแล้วครับอีโมจิเชื่อไม่ได้ครับอย่าไปเชื่อมันนะ เฮ้ย อีโมจิเชื่อได้สุดยอดนะ อีโมจิเชื่อได้อีโมจิเยี่ยมนะถูกต้องนะ ก็คืออันนี้พี่ได้อุปกรณ์เสริมของลอล่านะโลล่าพี่เรียกว่าลอล่าแล้วกันนะ ได้ดาวค้างฟ้ามานะก็คือเมื่อร่างแยกของลอล่านะครับแยกร่างเสร็จปุ๊บพอกด skill จะเพิ่ม โล่เป็นเวลาเจ็ดเป็น แบบเพิ่มโล่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลาสี่วินาทีนะ ใช้ได้สามครั้งต่อเกมหนึ่งนะครับมา เยี่ยมครับถือว่าเยี่ยมนะ มาครับ อันนี้เป็นอิโมจิยิ้มนะครับ มาดูกันว่าอิโมจิยิ้มเชื่อได้ไหมนะ เชื่อไม่ได้นะครับ มาฮะ ตอนนี้ถึงอิโมจิตัวละครนะ มาดูกันอิโมจิตัวละครจะช่วยได้ไหมเนี่ย มันไม่ใช่อิโมจิสิ มันเป็นตัวละครจริงๆเลยนะ ใช้ไม่ได้นะ ใช้ไม่ได้นะ ใช้ไม่ได้เลยนะ มาครับ เปิดกล่องใหญ่ มาดูกันจะได้ไหม เกลือครับ เกลือ มีแต่เกลือนะ ช่วงนี้กล่องใหญ่ตรงกล่องใหญ่ ผสมกันกลายเป็นเกลือนะ เกลือรอบที่หนึ่งร้อยนะ โอเคครับ มาครับ กดไปที่ อีฟ เลยนะ ตอนนี้ อีฟ พี่ขาดอีกแค่สามร้อย ไม่ถึงสามร้อยนะครับ พี่จะอัพ อีฟ ได้แล้วนะ มา เปิดกล่องใหญ่ครับ โอ้โห ค่อนข้างดีนะ พี่จะได้เอามาใส่ อีฟ ได้นะครับ มาครับ ตอนนี้เปิดกล่องใหญ่รอบที่หนึ่งร้อยล้านนะ มา เกลือนะครับ ตอนนี้กล่องพี่เหลือหกสิบกล่อง เอ้ย เหลือ เอ่อ หกสิบนะ กล่องใหญ่กล่องที่ เอ้ย กล่องยักษ์นะ หก กล่องที่หกสิบนะครับ เปิดได้เกลือนะ ไม่น่าลุ้นเลยนะ โห นึกว่าจะเท่นะครับ เกลือล้วนๆนะ มาครับ ต่อไปนะ เป็นกล่องใหญ่นะครับ ที่อยู่ตรงระหว่างเหรียญสองฟากนะครับ แล้วก็อยู่ที่เกลือหนึ่งฟากนะครับ มาดูกันว่าจะเกลือไหมนะ เกลือหนึ่งฟากชนะเหรียญครับ สุดยอด โอเคครับ ต่อไปนะ ไปกล่องใหญ่กันดีกว่านะครับ มาครับ กล่องใหญ่เปิดได้เกลือนะ มาครับ กล่องใหญ่กล่องนี้นะ มีอัญมณีอยู่ข้างๆนะ อัญมณีเหมือนแสงสว่างครับ ส่วนเงินนะเหมือนพระเจ้ากำลังจะตัดสินเราครับ ส่วนกล่องบล็อกคือลงนรกนะครับ มาดูกันว่าจะได้อะไรนะ ลงนรกนั่นเองนะ สุดยอดนะ ต่อไปครับ พี่รอบนี้พี่ขอลัดนะ ไปกล่องยักษ์เลยครับ เพราะอะไรครับ เพราะกล่องยักษ์กล่องนี้นะครับ อยู่ตรงกลางระหว่างแพ็คอีโมจิที่หาได้ยากมากครับ กับกล่องใหญ่สองกล่องนะ ก็คือสวรรค์สองกล่องนะครับ มา มาดูกันว่าสวรรค์หรือเกลือ สวรรค์เลยครับ พี่ได้หนึ่งชิ้นนะ <coughs> มาครับ พี่ได้หนึ่งชิ้น ตัวละครใช่ไหม ออก พลังดวงดาวของเอลปิโมครับ เร็วดุจฝนดาวตกนะครับ เอลปิโมจะได้รับ boost ความเร็ว เมื่อเอลปิโมใช้ท่าไม้ตายนะครับ และจะเพิ่มความเร็ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สี่ วินาทีนะครับ เป็นจะได้เมื่อใช้ท่าไม้ตายนะครับ เยี่ยมครับ อย่างน้อยพี่ก็ได้ สองพันหนึ่งร้อย กว่าบาทแล้วกันเนาะ โอเคครับ ในเมื่อพี่เปิดกล่องที่น็อตเกลือไปแล้วนะ มาดูกันว่ามันจะน็อตเกลือไหมนะข้างๆ โอ้ ข้างๆเกลือหมดแล้วครับ ดูดซับความเกลือจากกล่องยักษ์ไปหมดนะครับ มา เปิดกล่องใหญ่ต่อครับ ไม่รีรออะไรแล้วนะ เปิดรัวๆกันเลยทีเดียวนะครับ มาดูกันว่าเราจะได้ตัวละครอะไรอีกสักตัวกันไหมนะ มาครับผม ตอนนี้นะเป็นกล่องใหญ่กล่องสุดท้ายนะครับก่อนที่จะเข้าสี่สิบกล่องสุดท้ายนะครับ มาดูกันว่า ไม่เกลือ อุปกรณ์เสริมนะบัญชีทวงหนี้นะเมื่อคอเลตกดใช้ skill นี้นะพอคอเลตโจมตีหนึ่งทีนะจะเด้งเลือดตัวเองขึ้นนะครับ ยิ่งศัตรูเลือดเยอะเลือดคอเลตยิ่งเด้งขึ้นนะครับ โอเคครับเยี่ยมฮะ ต่อไปครับ ฤดูกาลก่อนหน้านะครับสี่สิบกล่องนะครับมาเปิดกันเลยนะครับ มาดูกันว่าพลังแห่งน็อตเกลือสี่สิบกล่องนี้นะครับจะเป็นยังไงนะครับมา อันนี้เป็นสี่สิบกล่องสุดท้ายนะครับที่พี่จะเก็บ มาได้แบบยากลำบากนะเพราะว่าตอนที่พี่เลือกอีฟเนี่ย คือพี่ก็กล่าวว่าจะเลือกแจเน็ตแหละว่าแบบจะเปิดพลัง จะเปิดรับแจเน็ตเลยแต่ว่าพี่คิดว่ามันไม่ดีนะพี่ก็เลยเลือกอีฟไปนะ มาครับ ได้เวลาแล้วนะ พุ่งไปเลยครับ เปิดกล่องน็อตเกลือนะ มาครับกล่องที่สามสิบเอ็ดนะครับ เกลือฮะ สามสิบกล่องสุดท้ายครับนี่คือโอกาสตัวละครเพียงตัวละครแบบ ที่พี่จะได้ตัวละครแบบน้อยนิดฮะเพราะมันสามสิบกล่องเองนะมา เออก่อนที่พี่จะไปเปิดต่อนะครับพี่จะขอพูดบางอย่างนะครับ ก็คือมันสามารถซื้อกล่องได้ตรงนี้ใช่ไหมทุกคนแล้วเมื่อซื้อกล่องตรงนี้เสร็จใช่ไหมครับ เปิดเลยครับ กดไปตรงทางซ้ายบนนะกล่องกล่องใหญ่นะเขาบอกว่ามีโอกาสที่คุณจะได้รับ Brawler Legendary ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง พลังดวงดาวพลังดวงดาวนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ นะส่วน อุปกรณ์เสริมนะ สองจุดศูนย์ นะครับ แต่ว่า แต่ว่า ตัวละครระดับ อ่าประมาณ ตัวละครระดับอีกระดับหนึ่งครับไม่ถูกจัดอยู่ในนี้ครับแปลว่าโอกาสออกครับเขาจะไม่บอกนะครับ มาครับมาดูกันว่าโอกาสออกที่ไม่บอกเนี่ยจะเกลือจริงไหมครับแต่พี่ไม่อยากท้าทายนะเพราะฉะนั้นขอไม่เกลือนะไม่เกลือนะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่เกลือนะ ขอผู้โชคดีไม่เกลือออกมานะครับมาดูกันว่าจะมีคนเกลือไหมนะครับ มาฮะ โอเคครับได้พลังได้อุปกรณ์เสริมนะ เครื่องรางเสริมพลังจิตนะครับของทาร่าเมื่อกด skill นี้แล้วนะทาร่าจะสามารถ ทาร่าและพันธมิตรของฝั่งทาร่านะจะสามารถมองในหญ้าได้นั่นเองนะครับหญ้าทุกหญ้าเลยเนาะที่อยู่ใน map นะครับเป็นอุปกรณ์ที่ดีเนาะสำหรับ map ที่มีหญ้าเยอะๆนะครับ โอเคนะตอนนี้ ได้อุปกรณ์เสริม ติดต่อกันนะครับ ดวงเริ่มมาใช่ไหม ใช่ไหมอะ เราได้อุปกรณ์เสริมของกรอมนะครับ วิทยุตรวจการนะ เมื่อกด skill นี้แล้วนะ แล้วกรอมตีนะครับ จะเพิ่มการขว้างเป็นสามครั้งนะ โดยเสีย stamina การตีหนึ่งครั้งนะครับ แล้วโยนด้วยความเร็วด้วยนะครับ มา เยี่ยมครับ ต่อไปนะ เกลือแล้วครับ เริ่มเกลือแล้วครับ หลังจากที่ได้อุปกรณ์เสริมติดกันสองชิ้นอะไม่เอาสิ อย่าเกลือสิ อย่าเกลือนะ อย่าเกลือ เราไม่ใช่ราชาแห่งเกลือนะ โอเคครับ มาเลื่อนลงไปด้านล่างสุดเลยนะ กดไปที่ Eve นะครับ ตอนนี้ Eve ก็พลังเริ่มขึ้นแล้วนะครับ มากดต่อไปนะ อย่าหยุดนะครับ อย่าหยุด โอเคครับ ตอนนี้นะ ทุกตัวเริ่มมีพลังที่มากขึ้นนะครับ และ พี่ก็เริ่มเกลือมากขึ้นเช่นกันนะครับ อย่าเกลือเลยนะ พี่ขอแล้วครับ อย่าเกลือ โอเคครับ เริ่มจะไม่ค่อยเกลือนะ พลังดาวขว้างสุดแรงของคานนะครับ คานจะขว้างอีเตอร์ด้วยความเร็วเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ และกลับมาด้วยความเร็ว สิบสองเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับ สิบห้ากล่องสุดท้ายนะครับ เกลือนะ ต่อมาครับ มาดูกันว่าจะเกลือไหมครับ อย่าเกลือเลยครับ พี่ขอแล้วครับ อย่าเกลือนะ not เกลือ not เกลือนะ not เกลือ พี่ไม่อยากลุ้นนะ not เกลือนะ กล่องที่สิบเอ็ดนะครับ กล่องที่สิบเอ็ด เกลือนะ มา ตอนนี้เหลือสิบกล่องสุดท้ายนะครับ กล่องที่สิบนะครับ เกลือนะ กล่องที่เก้านะครับ กล่องที่เก้าผ่านไปอย่างรวดเร็วนะ กล่องที่แปดนะครับ กล่องที่แปดก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วเช่นกันนะ กล่องที่เจ็ดนะ กล่องที่เจ็ดก็ผ่านไปแบบ รวดเร็วนะครับ รวดเร็ว เช่นกัน แต่พี่ไม่ชอบเลยรวดเร็ว โอเคครับ กล่องที่หกนะครับ ค่อนข้างเกลือนะฮะ กล่องที่ห้านะครับ เกลือสุดๆนะครับ กล่องที่สี่นะครับ คือเกลือมากๆเลยนะ สามกล่องสุดท้ายแล้วนะ พี่จะเปิดช้าๆนะ ให้ทุกคนดูดีๆนะ สี่นะครับ สี่ชิ้นนะ อันนี้เศษเครื่องมือนะ มันจะเกลือก็ต่อจากนี้นะครับ ไม่เกลือ ไม่เกลือ เกลือครับ เกลือเน้นๆเลยนะ จะอ้วกนะครับ เมื่อกี้พี่เหมือนเห็นมิสเตอร์พีแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขออัพก่อนนะ โอเคครับ มาครับ โอเค เมื่อกี้นะครับ เหมือนพี่เห็นใครบางคนหน้าตาไม่คุ้นนะครับ อืม อยู่ไหนนะ แป๊บนึงหาไม่เจอ เอ่อ นี่ครับ เพนกวินนะครับ ตอนนี้ เอ่อ มิสเตอร์พีสามารถอัพเพิ่มพลังดวงดาวได้แล้วนะครับ เป็นสิ่งที่เยี่ยมนะ แต่เงินพี่ไม่เยี่ยมนะครับ เงินพี่ลงนรกนะครับ ไม่เยี่ยมนะ มาครับ พี่ขอเช็ค ให้ดีนะก่อนเปิดสามกล่องสุดท้ายนะครับ เพราะว่าสามกล่องนี้คือกล่องแห่งชัยชนะนะครับ ก็ ก็เลยต้องขอความร่วมมือจากทุกหน่วยงานนะครับว่า อย่าพูดว่าเกลือนะ ให้พูดว่าดีเสมอนะครับ ไม่ว่าจะเกลือก็ตามเนี่ย อย่าลืมนะครับคลิปพูดว่าอย่าเกลือนะ เอ้ยไม่ใช่ครับ อย่าพูดว่าเกลือนะ โอเคครับ ตอนนี้นะพี่ได้บอกทุกคนแล้วว่าอย่าพูดว่าเกลือนะ สองกล่องสุดท้ายนะครับ มาครับ เฮ้ย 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 ทำไมมัน ทำไมมันเปิดอย่างนี้ หรือว่า หรือว่า กล่องสุดท้ายอะ ได้ไหม สี่ สาม สอง หนึ่ง เกลือ ทำไมเพื่อ เพื่ออะไรเนี่ย เกลือนะ เออ เออ เค็มอะ เค็มสุดๆนะ ในรอบนี้ที่พี่เปิดได้ทั้งหมดนะ พี่เปิดได้แค่ตัวเดียว เออเหอะ เกลือนะ เน้นๆนะ พี่ขอเน้นย้ำนะคำว่าเกลือนะ เกลือนะ โอเคครับ ในรอบนี้ที่พี่ได้มานะ มี อ่า บอนนี่นะครับ หนึ่งตัว เลเวลสี่ นะครับ แล้วก็ได้พลังดวงดาวของคราวมานะครับ คือ สองพัน บาทนะ อันนี้เดี๋ยวพี่ขอคิดรวมนะ ว่ามันได้เท่าไหร่นะ อุปกรณ์เสริมนะ จา หนึ่งพัน นะ ส่วนพลังดวงดาวจะ สองพัน นะครับ อ่า สองพัน บาทนะ พลังดวงดาวของคราว แล้วก็พลังดวงดาวของเอลบิโมอีกหนึ่งชิ้นนะ อีก สองพัน นะครับ แล้วก็ อ่า ต่อไปนะ เป็น skill ของอีฟนะครับ อีก หนึ่งพัน กลายเป็น ห้าพัน นะครับ แล้วต่อไปก็เป็นพลังดาวของ อ่า บาลีนะครับ อ่า อีก สองพัน กลายเป็น เจ็ดพัน นะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็น skill เออ แป๊บนึงนะ skill ของกรอมนะครับ อ่า skill ของกรอมอีก หนึ่งพัน กลายเป็น แปดพัน นะครับ ต่อไปก็เป็น skill ของลอล่านะครับ อีก หนึ่งพัน กลายเป็น เก้าพัน นะครับ ต่อไปเป็น skill ของคอเลตนะครับ อีก หนึ่งพัน กลายเป็น หนึ่งหมื่น นะครับ แล้วก็ต่อไปนะ เป็น skill ของแจ็คกี้นะ กลายเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน และพลังดาวของแจ็คกี้นะ กลายเป็น หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ แล้วก็ skill นะของเซิร์คครับ อีก หนึ่งพัน กลายเป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ แล้วก็ skill ของทาร่า เอ่อ skill ของทาร่ากลายเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ทั้งหมดที่พี่ได้มานะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน กับตัวละครอีกหนึ่งตัวนะครับ เท่าที่พี่คิดว่าดี เท่าที่พี่คิดว่า มันใช้ได้ไหมหรอ หนึ่งหมื่นห้าพันนะ เท่าที่พี่ดูนะ พี่ว่าไม่ดีครับ หนึ่งหมื่นห้าพันกับร้อยกล่องมันไม่ดีครับ ทุกคนก็ต้องเตรียมใจไว้นะ ถ้าตัวละครตัวใหม่ออกที่ไม่ใช่พวก chromatic นะ ทุกคนต้องเตรียมใจไว้เลยว่าจะได้เกลือครับ เพราะว่า โอกาสออกตัวอื่นที่แบบเปอร์เซ็นต์น้อยนะครับ มันยากนะครับ ทุกคนต้องเตรียมใจเกลือไว้นะ แต่ว่าถ้าท่องว่าไม่เกลือโอกาสไม่เกลือก็เยอะนะครับ หรือโอกาสเกลือก็เยอะเช่นกันนะ โอเคครับทุกคนก็ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ต้องขอฝากการเปิดกล่องรอบหน้านะครับ อาจจะเป็นอีกอีกหนึ่งเดือนนะ เพราะพี่ต้องฟาร์มอีกนะ ไว้เจอกันใหม่ครับใน part หน้าสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้า สวัสดีครับผม